บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวัน
สำหรับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับซึ่งชาวไทยเราถือว่าเลข 9เป็นเลขมงคล วันนี้คือวันที่ 9 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2556 ซึ่งเป็นวันดีอีกวันหนึ่งก็คือเป็นวันตรงกับวันตรุษจีน ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของจีน ซึ่งวันนี้เป็นวันที่เหมาะในการที่จะประกอบพิธีมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นทำบุญขึ้นบ้านใหม่เปิดกิจการใหม่หรือประกอบพิธีฉลองมงคลสมรสซึ่งวันนี้ เจ้าบ่าวของเราก็คือน้องท็อปและเจ้าสาวของเราก็คือน้องบาสก็ได้เลือกเอาวันนี้เป็นวันดีในการประกอบพิธีฉลองมงคลสมรสก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขการค้าร่ำรวย สำหรับน้องบาสนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะครับก็ถือซะว่าเป็นลูกเป็นหลานของผมเพราะว่าคุณพ่อของเจ้าสาวคุณพ่อของน้องบาสเนี่ยคุณทวินศรีโพลกนะครับคุณครูทวินเนี่ยเป็นเพื่อน เรียนหนังสือด้วยกันนะครับตั้งแต่ชั้นประถมมัธยมแล้วนะครับก็ถือว่า วันนี้นะครับเพื่อน ได้ลูกเขยนะครับลูกสาวเป็นฝั่งเป็นฝา มีบอกอย่างหนึ่งนอกจากเรียนด้วยกันแล้วยังอยู่บ้านเดียวกันด้วยคุณทวินอยู่บ้านท่าพระตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเรียนด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันก็ดีใจกับเพื่อน ก็อยากเรียนว่าหน้าที่ของพ่อแม่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มีหน้าที่อยู่ 4-5 ประการประการที่หนึ่งก็คือ เลี้ยงดูลูกให้มีความเจริญเติบโต 2ส่งเสียเล่าเรียนให้เรียนหนังสือให้มีงานทำ 3อบรมให้ลูกเป็นคนดี หลีกหนีจากความชั่ว 4หาผู้ครองที่ดีให้กับลูก อันที่5ก็คือ ยกทรัพย์สินมรดก นะครับเงินทองในเวลาอันควรนะครับในเวลาอันควรนะครับซึ่งก็อยากเรียนว่าวันนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาว ก็ได้ ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ก็คงเหลือแต่ลูกเท่านั้นนะครับที่จะต้อง ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นะครับคอยเลี้ยงดูท่านในเมื่อยามแก่ยามเจ็บไข้พาไปหาหมอนะครับยามหิวก็ ป้อนข้าวป้อนน้ำดูแลท่านนะครับตามที่ท่านได้เลี้ยงดูเรามาในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ก็อยากจะให้โอวาทนะครับกับลูกหลานของเราว่า ขอให้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวน้อมนำไปปฏิบัติก็จะเกิดความสุขความเจริญนั่นก็คือ รู้จักพึ่งตัวเอง รู้จัก พอเพียง รู้จักแบ่งปัน รู้จักประหยัดรู้จักประมาณตนรู้จักมีเหตุมีผลรู้จักมีภูมิคุ้มกันที่ดีน้อมนำไปปฏิบัติแล้วก็จะเกิดประโยชน์สุขต่อเจ้าบ่าวเจ้าสาว และวันนี้นะครับเจ้าสาวของเรา ประกอบอาชีพเป็นเซลล์ขายคอนโดมิเนียมเจ้าบ่าวก็ เป็นพ่อค้านักธุรกิจรับรองว่าได้นักขายอย่างน้องบาสไปรับรองว่าธุรกิจการค้าเจริญก้าวหน้าแน่นอนนะครับในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ก็ขอเชิญชวน ท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับถือแก้ว แล้วก็กรุณายืนขึ้นเพื่อเป็นการดื่มอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวของเราด้วยครับในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ พวกเราทุกคนขอรวมจิตใจ นะครับท่านผู้มีเกียรติในห้องประชุมแห่งนี้ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าพ่อหลักเมืององค์พระธาตุขอนแก่น จงดลบันดาลประทานพรให้น้องบาสและน้องท็อปจงใช้ชีวิตคู่อยู่รวมกันอย่างมีความสุขขอให้ความเจริญก้าวหน้าร่ำร่ำรวยรวยค้าขายเฮงเฮงนะครับขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะครับขอให้เป็นคนดีของสังคมคนดีของประเทศชาติสืบไปครับ ไทยโย ไทยโย ไทยโย
ความสุขในใจ ความปรารถนาดีจากท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวปรารถนาให้ทั้งคู่มีสุขเช่นนี้ตลอดไป
ในโอกาสที่ ทั้งคู่นะครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญที่สุดในชีวิตของ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ และก็ โอกาสที่ทุกท่านได้มาร่วม ฉลองมงคลสมรส ท่านดร.พงศักดิ์ท่านได้กราบเรียนไปแล้วว่าวันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญที่สุด โรงแรมทุกแห่งเต็มหมดครับ วันที่ 9 กุมภาพันธ์และก็วันดีเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนจีนด้วยพี่น้องชาวจีนด้วยและในขณะเดียวกันเป็นเดือนแห่ง ความรัก นะครับ พวกเราในฐานะที่มาร่วมงานกันนั้นก็ได้หลอมรวมดวงใจมาให้กำลังใจ ให้หลานทั้งสองแล้วกับผมก็ขอถือโอกาส ในการที่จะกล่าวขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ แทนคุณพ่อคุณแม่คือคุณครูสุหินและคุณครูพัฒนาพรแทนคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวก็คือคุณธนพลและก็คุณแม่ประชิดนะครับขอกราบอำนวยพรและก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าทั้งสองครอบครัวนี้คงจะไม่ลืมบุญคุณของท่าน และหากว่าในโอกาสต่อไปนั้นท่านมีอะไรที่จะให้ทั้งสองครอบครัวนี้ได้มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณได้รับใช้ก็ด้วยความยินดียิ่ง
ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ผมขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของบาส ที่ทำให้ผมได้เจอผู้หญิงคนนี้ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่ผม รัก และผม สัญญาว่าผมจะดูแลเขาให้ดีที่สุด ผมขอขอบคุณญาติพี่น้องปู่ย่าตายายของผม ที่ทำให้ผมมีวันนี้ มายืนอยู่ตรงนี้ วันที่ผมมีความสุขที่สุด วันหนึ่ง แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน ก็ยังอุตส่าห์มา ขอบคุณทุกคนครับ
ท่านประธานแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะคะก็เปรียบเสมือนครอบครัวเราสองคนรู้สึกดีใจที่ได้เป็นหลานที่โชคดีเป็นลูกที่โชคดี เป็นพี่น้องที่โชคดีเป็นเพื่อนที่โชคดีที่มีคนรักแล้วก็ให้ความเมตตาเราสองคน บาสแล้วก็ท็อปค่ะ คือคุณพ่อกับคุณแม่แล้วก็ ในส่วนของประธานของทางฝ่ายชาย แล้วก็ทางฝ่ายบัตรเองก็คือได้พูดขอบคุณทุกท่านไปหมดแล้วคือจริงๆเราอยากจะเอ่ยให้มากกว่าคำขอบพระคุณ ซึ่งอยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่เรามีความสุขค่ะแล้วเราก็อยากให้ทุกท่านร่วมมีความสุขไปกับเราด้วยนะคะ
แค่เธออยู่ข้างๆอ้าวก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ที่นี่คือโลกอีกใบ ที่นี่จะไม่มีใคร แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้เป็นยังไง